สวัสดีครับ น่าเสียดายจริงๆนะครับ แต่ถามว่าเสียใจไหม ไม่เสียใจครับ มันเหลือแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง liverpool ก็จะมีคะแนนจากเกมนี้ แล้วก็จะรักษาสถิติไม่แพ้ต่อไป มันน่าเสียดายตรงที่ ในช่วงอีกไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนะครับ มาติปโอนโก ลูกที่เสียประตูเนี่ย ถ้าบอลไม่ฉลับขาเจ้าร็อบโบ ผมว่าลูกนี้มันจะไม่เป็นโอนโก เพราะวิถีของบอลเนี่ยที่มันพุ่งมาเนี่ย มันความเร็วมันตก แล้วก็สปีดบอลเนี่ยมันลดลงนะครับ มันก็เลยกลายเป็นจังหวะที่มันพอดีมาก แล้วก็ถ้าดูจากมุมตรงนั้นเนี่ย ต่อให้กองหน้าชั้นเลิศเลยนะครับ จะยิงให้มันเข้าแบบเฉียดเสาขนาดนั้นเนี่ย มันก็ยังเป็นไปได้ยากเลย แต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ แล้วก็ต้องยอมรับว่ามันมีปัญหาในบางส่วนจริงๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน เกมนี้เนี่ย ช่วงเริ่มต้น ตั้งแต่ต้นเลยออกสตาร์ทมา ยัน liverpool ต้องมาเหลือ สิบ ตัว เคอร์ติส โจนส์โดนใบแดง liverpool เนี่ยครองเกมอัดสเปอร์เนี่ย จนสเปอร์โงหัวไม่ขึ้น มีโอกาสยิงเราแค่หนเดียว เรามีโอกาส โอ้โห นับครั้งไม่ถ้วนจริงๆนะครับ พอเราเหลือ สิบ ตัว มันก็เล่นด้วยยากแหละ แต่ไอ้ที่มันเลวร้ายกว่านั้นก็คือ เราอะมาเหลือ เก้า ตัว จากนักเตะที่ทึ่งเปลี่ยนลงไปอย่างดิโก้โชต้า แล้วก็ไปเจอเหลืองสอง ซึ่งเกมนี้เนี่ย ถ้าจะให้นักเตะมีคะแนนต่ำสุดของ liverpool เนี่ย ผมบอกเลยว่าดิโก้โชต้าแน่นอนนะครับ คือมันไม่ตระหนักว่า liverpool เนี่ยมันจะต้องเล่นยังไง ลงไปเนี่ยมันก็เห็นชัดเจนว่าคุณภาพของเกมเนี่ยมัน drop กว่าตอนกักโปอยู่เยอะมากนะครับ ไม่แปลกใจว่าทำไมโชต้าถึงเป็นตัวเลือกที่อยู่หลังเข้าไปอีกนะครับ กักโปเนี่ยเกมนี้เล่นดีจริงๆนะครับ คือก่อนที่จะโดนใบแดง liverpool เนี่ยไม่มีตัวไหนที่เล่นไม่ดีเลยนะครับ เล่นดูดีหมดเลย ถ้าจะดู drop มากที่สุดก็คือแมกกาที่ดู drop มากที่สุด เพราะมีส่วนร่วมกับเกมน้อย คือบอลเนี่ยส่วนใหญ่มันขึ้นริมเส้นนะครับ แล้วก็มันไปชิงพื้นที่ริมเส้น ตรงกลางเนี่ยจะเป็นแดนที่ชะลอคู่ต่อสู้ liverpool เนี่ย มาเสีย นักเตะ จาก เคอร์ติส โจน มุ่งมั่นจนเกินไปนะครับจังหวะแรกเนี่ย เข้าบอลแล้วแล้ว จังหวะนั้นนะครับมันเป็นจังหวะต่อเนื่อง ก็เลยตามไปจังหวะที่บิซูมา ได้บอล แล้วก็โจนส์ก็ยังเข้าในลักษณะที่ ยกเท้า แหย่น้ำหน้าไปนะครับ แล้วก็บอลเนี่ย มันอยู่ต่ำมันติดพื้น เท้าของโจนส์ก็อยู่ค่อนข้างสูง พอสัมผัสบอลปั๊บ มันก็ม้วน ทำให้ ขาของโจนส์ ไหลไปจ้ำข้อเท้าบิซูมา ใบแดงใบแดงก็ไม่ผิด มันเป็นจังหวะที่เขาเรียกว่าจังหวะนรกดีกว่าก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ คือ ต้องระวังวิธีการเข้าบอลแบบนี้แหละต่อไปก็คือถ้าเคลื่อนที่เข้าไปเนี่ย จะให้ไม่เสี่ยงเลยก็ ไม่ชิงยกเท้าเข้าไปจิ้มบอล เพราะมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นกับแมกกาแล้วทีนึง นะครับ ในเกมที่เจอกับ บอลหมัด แต่ว่าโอเค อุทธรณ์ผ่านแต่ครั้งนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะอุทธรณ์ผ่านเพราะว่ามันชัดชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ เราก็มาพลาดท่าจากการ ยืนลายไม่ดีกันนะครับ แผน ของเอนจ์ วางไว้ดี ให้ริชาร์ลิซอน จู่โจมมาทางแบ็คขวา แล้วก็ให้เมดิสัน แทงเข้าช่อง แล้วก็ จังหวะที่ ริชาร์ลิซอน ฉีกตัวเองออกมาแล้วก็โฉบเข้าไป มันเป็นจังหวะที่ เมดิสันเนี่ยแทงบอลเข้าช่องพอดี พอไปถึงก็ตบเข้าตรงกลาง การยืนลายของเรามันไม่ได้ระนาบเดียวกัน มันก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้น ทำให้ฟานไดฟ์ ซึ่งแน่นอนว่ารูปร่างขนาดฟานไดฟ์นะครับความเร็ว ก็ตกไปจากเดิมมาใช่แต่ว่าลูกนี้ต่อให้ความเร็วเท่าเดิมเนี่ย ก็ไม่แน่ว่าจะทันซนเพราะว่า เขาอะมีแผนอยู่ในใจเขารู้ว่าจะต้องเคลื่อนที่ยังไงนะครับ ก็เป็นประตูที่ liverpool ถูกยิงนำ แต่แล้ว liverpool ก็ยังไม่รวนนะครับก็ยังเล่นระบบ สี่ สี่ หนึ่ง ซึ่งให้โมเนี่ย เป็นตัวป่วนในแดนหน้าแล้วก็โมก็เล่นได้ดีมากๆมีจังหวะหนึ่งที่ผมคาใจก็คือจังหวะที่โมจ่ายให้ลุยดิอาสแล้วลุยดิอาสหลุดเข้าไปแล้วก็ยิง หักย้อนกลับไปเสาแรกแล้วเข้าประตูไม่มีภาพกราฟิก ขึ้นมาแสดงเลยว่าลูกนี้มันล้ำหน้าตรงไหน ถ้าดูจากภาพด้วยสายตาเนี่ยผมว่า ลุยดิอาสไม่ล้ำอ่ะ ครับ แล้วก็ liverpool เนี่ยมาได้ประตูตีเสมอ ลูกนี้ จากความสามารถ ของกักโปแล้วก็เป็นแผนที่ดีแล้วก็เป็นความยอดเยี่ยมของโซโบ นิ่งมากเด็กอายุยี่สิบสอง สภาพจิตใจนิ่งมาก เกมนี้เนี่ย อาริซง จะได้ man of the match แต่ผมบอกได้เลยว่า อีกคนนึงเนี่ยที่ต้องได้คะแนนสูงมากๆผมให้เท่าอาริซงด้วยซ้ำไปแต่ไม่ได้ man of the match นั่นก็คือโซโบ เพราะนิ่งมากนะครับสภาพจิตใจเนี่ย ใน สภาวะที่เราเหลือสิบตัวเหลือเก้าตัวคู่ต่อสู้จะกดดันมายังไงเนี่ยโซโบเนี่ยจะ control จังหวะตัวเองได้ ไม่มีเสียท่าเลยและเป็นตัวที่เรียกฟาวล์ได้เยอะมาก นะครับ ลูกตีเสมอเนี่ยก็เกิดจากการวางบอลของโซโบ พอแกะบอลได้ แต่งบอลหนึ่งทีแล้วก็เงยหน้ามองเป็นจังหวะต่อเนื่องจากลูก set piece เพราะฉะนั้น นักเตะ size big ของเรา ทั้งมาติป ทั้งฟานได ยังอยู่ในสนามแล้วก็การวางบอลเนี่ยมันดีมาก ทำให้ฟานไดเนี่ย ขึ้นโขก แล้วก็ บอลเนี่ยมันผ่านมาติปเข้ามา กักโป ขยับ ย้อนออกไป แตะบอลหนึ่งทีแล้วก็ยิงหักข้อเท้าแต่ในจังหวะที่เห็นว่าบอลเนี่ยมันย้อนหลัง เจ้าตัว ถ่ายน้ำหนักตัว ขาขวา ทิ้งลงพื้นเพื่อผลักตัวเองเนี่ยให้ย้อนกลับไปเอาบอล จังหวะนั้นแหละข้อเท้ามันพลิก นะครับแต่มันเป็นจังหวะต่อเนื่องมันลืมเจ็บเพราะลูกนั้นนี่ยังไงมันต้องได้ พอตามไปถึง แตะบอลได้ลง หมุนตัว สามร้อยหกสิบองศา ยิง ย้อนหักไป ที่เสาแรกแล้วก็เป็นประตูตีเสมอ จบครึ่งแรก liverpool ตีเสมอในนาทีที่ สี่สิบ ห้าบวกสี่นะครับ เราเสียประตูให้กับสเปอร์เนี่ยนะครับนาทีที่สามสิบหก สกอร์เสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง ก่อนจบครึ่ง มันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วนะครับสัดส่วนการครองบอล ห้าสิบเจ็ดจุดสาม ต่อ สี่สิบสองจุดเจ็ด นะครับโอกาสเจ้าบ้าน เก้า เราอะมีโอกาส สิบ หนทั้งที่เรามีตัวผู้เล่นน้อยกว่า นะครับ เจ้าบ้านยิงเข้ากรอบสี่เรายิงเข้ากรอบสามเป็นประตูฝั่งละหนึ่งลูกเตะมุมเนี่ยเรามากกว่า หนึ่งต่อสี่นะครับ ครึ่งหลังมาเนี่ย ความผิดพลาดอย่างเดียวก็คือโชต้าลงไป เห็นชัดเจนว่าคุณภาพมัน drop ลงชัดเจนมาก แล้วก็โชต้าเนี่ย ก็ มาโดน เหลืองติดๆกันเลยสองหนนะครับ ในช่วงไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองห่างกันนะครับในนาทีที่หกสิบเก้า แล้วก็แน่นอนว่ามันก็เป็นใบแดง จากนั้น liverpool เนี่ย ก็เล่นในระบบที่ ไม่มีกองหน้าเลยไม่มีตัวที่จะโฉบเลยมันทำให้แผนที่เตรียมไว้ว่าจะส่งดาวินลงไปในช่วงประมาณสักสิบนาทีสุดท้าย เพื่อใช้ความเร็วของดาวินเนี่ย ดวลกับกองหลัง ซึ่ง มีนักเตะที่นิ่งและก็วางบอลดีอย่างโซโบ มันหวังได้นะครับแต่ว่า ทำให้แผนที่เตรียมไว้ ไม่มีทางเลือกอื่นก็คือ ตั้งรับสถานเดียว แล้วก็ liverpool ก็ยันมาเรื่อยนะครับ สัดส่วนของการพาบอลกดดันเข้ามาเนี่ยมันก็อยู่ที่สเปอร์หมดแหละนะครับ โอกาส ของสเปอร์ก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากเก้าหนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอีกสิบห้าหน ยิงเข้ากรอบ แปดเป็นประตูสองรวมไปเสร็จโอกาสยิงของสเปอร์จากครึ่งแรกเก้าหนก็เป็นยี่สิบสี่หน นะครับแล้วก็ เราก็มาพลาดลูก own goal ในนาทีที่เก้าสิบบวกหกอีกไม่กี่วินาทีก็จะหมดเวลาแล้ว เราอะมีโอกาส เพิ่มอีกแค่สองหนเท่านั้นเอง เรายิงเข้ากรอบสี่ เป็นประตูหนึ่งจากกักโป นะครับสัดส่วนการ ครองบอล เจ้าบ้าน หกสิบสี่จุดแปด เรา สามสิบห้าจุดสอง ลูกเตะมุม เจ้าบ้านสิบเอ็ดหน เรา โอกาสเพิ่มขึ้นอีกหนเดียวเป็นห้าหน มันสุดปัญญาแล้ว ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับจนปัญญาจริง นักเตะที่ฟอร์มโดดเด่นมากที่สุด ในเกมนี้ก็คืออลิซงนะครับเซฟอุตลุดเลย ดูจาก โอกาสของเจ้าบ้าน ทั้งหมด แปดหนเข้า ประตูแค่ลูกเดียว เพราะฉะนั้นอลิซงเองนี่เซฟไปเจ็ดนะครับเกมนี้ ยังเป็น number one ของ ผู้รักษาประตูที่เซฟเยอะที่สุดอยู่ดีนะครับ เกมนี้เนี่ยด้วยฟอร์มของอลิซงเนี่ย โดยเฉพาะลูกหน้าเข้าของซนนะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกที่มันน่าเข้ามากๆนะครับ เพราะฉะนั้น คะแนนของอลิซงแม้ว่าเสียสองประตูนะ แต่ผมให้ไปเลยแปดนะครับโจโกเมส ก็ถือว่าเป็นผู้เล่น ไม่ถึงกับดีนักแต่ก็ไม่ใช่ว่าแย่นะครับก็ทำหน้าที่ตัวเองได้โอเคนะครับจะมี ข้อผิดพลาดบ้างแต่ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ แล้วก็โกเมสเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้คะแนนจริงก็อยู่ประมาณสัก หกจุดห้า ได้นะครับ คู่เซนเตอร์ฮาฟเนี่ย ดูดีเลยนะครับ ฟานไดฟ์นะครับ ไอ้ลูกที่ตามซนไม่ทันที่ซนยิงประตูได้เนี่ย ไอ้ลูกนั้นเนี่ย มันเป็นเพราะการยืน ลายของเราไม่ดีแล้วก็โกเมสนะครับ คุมริชาร์ลิซอนไม่ดีพอ นอกนั้น ผมว่าฟานไดฟ์เนี่ยนะครับ คือตัวที่เล่นให้เราอุ่นใจมากที่สุดและยังได้ assist อีกนะครับฟานไดฟ์เนี่ยนะครับ ผมให้ไปได้ เจ็ดจุดห้า นะครับ มาติป ผมก็ให้ถึงเจ็ดนะครับจริงๆเนี่ย ถ้าเกมนี้เนี่ยไม่มี own goal เนี่ย ผมว่ามาติปเนี่ยผมก็ให้ เจ็ดจุดห้า พอๆกับฟานไดฟ์นะครับ เล่นได้แข็งแกร่งแล้วก็ ประสบการณ์สมาธิดีมากนะครับ เจ้าโรโบ ในจังหวะ หลายจังหวะก็เห็นว่าเจ้าโรโบเนี่ยการยืนลายเนี่ย มันยังมีปัญหาอยู่แต่ว่า ก็ไม่ได้มีอะไรมาก และข่าวสวยก็คือ ในช่วง เสี้ยววินาทีก่อนหมดเวลานะครับ ดันไปบล็อกแล้วมันบล็อกไม่สนิทนะครับบอลมันหลุดผ่านไปได้ โดยที่มันโดนแบบบางๆนะครับ บอลเนี่ย มันเปลี่ยน speed แล้วก็เปลี่ยนทิศทาง พอพุ่งเข้าไป มาติปก็พยายามยกเท้าสกัด แต่ว่า มันจนปัญญาแล้วนะครับ เพราะ สถานการณ์มันบอกว่าคนมันจะซวย นะครับก็เลยเป็นโอนโก สุดปัญญานะครับ ถัดมาในแดนกลาง โซโบ คือนักเตะที่ ผมให้คะแนนถึงแปดเหมือนกันนะครับเป็นคนที่ control แดนกลางดีสุดๆนะครับ เป็นนักเตะที่ ผมคิดว่าอันนี้มันอายุยี่สิบสองจริงเหรอวะเนี่ยนะครับสภาวะจิตใจเนี่ยเหลือเกินจริงๆนะครับนิ่งมากนะครับ ในจังหวะที่ต้องเล่นเกมรับ ก็จะเป็นตัวต้นๆเลยนะครับที่วิ่ง speed เข้าไปแล้วก็ไปชะลอคู่ต่อสู้นะครับ และในจังหวะที่จะต้องแก้ปัญหาเพื่อสร้างจังหวะ ให้ทีมได้เปรียบ โซโบ ก็จะแก้ปัญหาแล้วก็ control บอล ไม่มีตกใจคู่ต่อสู้จะบีบยังไงไม่มีตกใจ control บอลได้ ออกบอลได้เปรียบ แล้วก็ที่มา ของประตูตีเสมอก็มาจากโซโบนะครับ และถ้าสมมุตินะ เราอะ ไม่เสียดิโก้โชต้าผมยังคิดอยู่เลยผมกำลังคิดในใจเลยว่าเฮ้ย ถ้าจะเปลี่ยนอีกสักตัวเนี่ย ถ้าไม่เปลี่ยนดิโก้โชต้าก็ต้องเปลี่ยนแมกกาออก แล้วก็เอา นูนเยสลงมาในช่วงประมาณสักสิบห้านาทีหรือสิบนาทีสุดท้ายนะครับเพราะเห็นชัดเจนเลยว่า เวลาเราชิงวางบอลทิ้งไปที่ว่างเนี่ยสเปอร์มีปัญหาเพียงแต่ว่า นักเตะข้างหน้าเราเนี่ย ที่มีเร็วหน่อยเนี่ยซาร่าแต่เอาซาร่ามาเทียบกับนูนเยส ซาร่า สู้นูนเยสไม่ได้ และที่สำคัญก็คือนูนเยสได้ใหญ่ได้แข็งแรงนะครับแต่พอ โชต้า มาโดนใบแดงในทีที่ หกสิบเก้า ก็ แผนแตกเลยนะครับเราต้องเล่นระบบ สี่สี่ศูนย์ เพราะเรามีแค่เก้าตัว นะครับ มันก็ ขอแค่ผลเสมอกลับไปก็ happy แล้วคล็อปก็มองแล้วมันน่าจะเสมอนะครับ แต่ก็สุดปัญญานะครับ แม็กก้าเนี่ย ผมให้คะแนนเต็มที่ไม่เกินหกนะครับ มีส่วนกับเกมน้อยไม่ได้ว่าแย่เสียหายอะไรนะแต่ว่า มันถูกรัศมีของโซโบกลบจริงๆนะครับ คือ ความปราดเปรียวก็สู้ไม่ได้นะครับแล้วก็ ใน จังหวะ ที่จะเปลี่ยนให้ทีมเนี่ยได้เปรียบจากโอกาสเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับโซโบดีกว่าเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็บอลเนี่ยมันไม่ค่อยผ่านตรงกลางแล้ว เป็นนักเตะที่มีสปีดฝีเท้าไม่ค่อยดีนักนะครับ ก็เลยไม่รู้จะทำไงนะครับเพราะฉะนั้น แมกก้าเนี่ยผมให้ไปหกนะครับ ลุยดิอาสนะครับ เร็วขยัน แต่ ในทางแท็กติกเนี่ย คือ มันเสียบอลง่ายไปนะครับแล้วก็โอเคมีหลายจังหวะทำได้ดีนะครับแล้วก็เล่นสัมพันธ์กับโมก็โอเคใช้ได้นะครับ แต่ว่า มันยังขาดคุณภาพพอสมควรนะครับผม ให้เต็มที่เลยก็เกินหกมาหน่อยๆนะครับแต่ไม่ถึง หกจุดห้า ดีนะครับลุยดิอาสนะครับ โม ตลอดช่วงเวลาที่โมอยู่ในสนามเนี่ย โมเป็นนักเตะที่ อันตรายจริง แค่แต่ตัวที่เล่นข้างหน้าเนี่ย ใช้ประโยชน์จาก การให้บอลสวยๆของโมเนี่ยผมว่า liverpool เนี่ยน่าจะมีสกอร์มากกว่านี้นะครับ แต่ลุยดิอาสเนี่ยนะครับ ขาดนิดเกินหน่อยแล้วเวลาได้บอลเนี่ยลุยดิอาสก็มักจะทำให้ทีมเสียจังหวะไปนะครับโมเนี่ยผมให้ไป เจ็ดจุดห้า ได้นะครับ ผมพอใจมากนะครับ โคดี้กักโปนี่ก็เล่นได้อย่างโดดเด่น ตอนกักโปอยู่ในสนามเนี่ย เล่นได้น่าพอใจมาก ดูแล เสียดายตรงที่ไอ้จังหวะที่เจ้าตัว พอ บอลเนี่ย มันล้นมาแล้วเจ้าตัวเนี่ย ยันเท้าลงไปเพื่อจะขยับออกไปเล่นบอลเนี่ยนะครับไอ้เท้าที่มันยันลงพื้นเนี่ย มันพลิก พอยิงประตูได้ ก็ลงไปเจ็บแล้วจากนั้นครึ่งหลังมานาทีที่ สี่สิบหก ก็โชต้าลงมา ทำให้แผนทุกอย่างมันผิดพลาดไปหมดเลยนะครับคาวมันจะซวยนะครับ กักโบเนี่ยให้ เจ็ดจุดห้า นะครับ โกนาเต้ลงมาก็ทำหน้าที่ดีๆ อุ่นใจ ไม่มีอะไรเสียเลยโกนาเต้เนี่ยผมให้ หกจุดห้า สบายๆนะครับ เทรนต์ลงมาก็ให้แค่หกนะครับหลายจังหวะเล่นไม่ฉลาด มีจังหวะหนึ่งเนี่ยที่เจ้าตัว ตามไปได้บอลแล้วแทนที่จะฝากโซโบแล้วก็ ออกตัวไปเลยเดี๋ยวโซโบเนี่ย vision หายห่วงอยู่แล้ว เบิ้ลให้แน่ๆ แต่ลูกนั้นเนี่ยไปเก็บแล้วไปม้วนเสียโอกาสเสียจังหวะหมดนะครับการตัดสินใจไม่ดี วัตลุเอนโด ชอบเลยนะครับ แต่เสียดายว่า มันลงไปในสถานการณ์ที่ทีมเสียเปรียบแล้วไอ้จังหวะที่เจ้าตัวได้บอลแล้วจะทิ้งบอลไปที่ว่างให้เพื่อนเนี่ย คือมัน จังหวะ มันยังไม่เต็มที่ไงนะครับปกติรูปแบบนี้เนี่ยเอนโดเนี่ย จะวางบอลได้ดีเรียกว่าวาตารุดีกว่านะครับ แต่ไอ้จังหวะนั้นเนี่ยก็เปิดไปไม่ไกลพอไม่แรงพอมันก็เลยไปติดแนวรับของท็อตแนมสเปอร์นะครับเสียดายมากนะครับดิโก้โชต้าผมให้สามนะครับไม่ต้องบรรยาย ลงไปเนี่ย เกม drop ชัดเจน มีกักโปอยู่กับ โชต้าลงคนละเรื่องเลย เท่านั้นไม่พอ ยังไม่ละเอียด ไม่คำนึงถึงว่า เราอะเล่นด้วยตัวที่มันน้อยกว่าคู่ต่อสู้อยู่แล้วมันต้อง save ตัวเอง นะครับ ยังไปเข้าบอลแบบเสียดายคือคล้ายๆ เคอร์ติสโจนส์ จังหวะที่เหลืองสองคล้ายกันมากก็คือเสียดาย คือรู้สึกว่าเฮ้ยจังหวะเนี่ย มันน่าจะตามไปแล้วมันน่าจะเล่นได้ จริงๆไอ้รูปแบบนี้มันต้องไม่เสียดายแล้วก็ไปรอดูจังหวะ ในช่วงลงไปแรกๆเนี่ย สามสี่ นาทีแรกเนี่ยไม่เป็นเรื่องเลย หลังจากนั้นดีขึ้น อาจจะเป็นเพราะการวอร์ม มันยังไม่ดีพอเพราะว่า พวกที่อยู่ในสนามชุดเดิมอ่ะเขาเครื่องร้อนกันหมดแล้วเจ้าตัว ระดับอุณหภูมิของตัวเองอ่ะ มันยังไม่เท่าคนอื่นมันก็เลยไม่ได้นะครับ มันน่าเสียดายจริงนะครับ ถ้าพลาดหัวก็คือเสียดายแต่ไม่เสียใจ เสียดายที่มันอีกไม่กี่วินาทีเราก็จะมีคะแนนกลับออกมาแล้วค่อยไปว่ากันนะครับ แต่ว่า มันเกิดขึ้นแล้วทำไงได้นะครับหลังจากนี้ก็ไปโฟกัสนะครับ rotation แน่นอน ตัวชุดกลางสัปดาห์ ที่เราจะจัดเนี่ยนะครับ เห็นแน่ๆเลยว่า มี rotation หลายตัวเลยนะครับ แล้วก็ สุดสัปดาห์ก็ไปเจอไบรตันอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บตกมาลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับสวัสดีครับ